ครับ
ครับผม
เจริญพร
ตามแนวทางของปู่งวดที่แล้วเนาะปู่เนาะโอ้ยแต้มเดียว
อ๋อ อ่า
ถือว่าแม่นนี่ดอกผู้ซื้อซื้อลงก็ใช้ได้อยู่
โค้ง โค้งสุดท้ายมีบ่ปูโค้งสุดท้ายเขาบ่
เออ
โค้งสุดท้ายก็มันเข้าแล้วมัน ปู่ว่า ไอ้ ผีมา ขอนั่นนะ ขอเงิน ไปซื้อบักสองเศร้านะขอเงิน20 บาทไปซื้อบักสองเศร้า
โอ้
ปู่เลยว่าบักสองเศร้ากับบักหยังบัก20บ่นะ
อ่า
บัก40ดีกี่นี่นะ
โอ
อ้ืม
ครับผม
เนี่ยมัน
อ่า
เขาเลยมาเลยเขาเล่น
อืม
อ่า
240แล้วก็
โอ้
214เด้
อ
ครับผมื
ม
โค้งสุดท้ายนะ
โค้ง ครับผม
ยังมาเสียดายอยู่
อ่า โอ้บ่ได้มานำเนาะปูเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
เพราะว่า โยมมาเมื่อวันที่13มันบ่ล่ะ
ครับผม
อื ม
มันก็ใกล้เลยจอดแล้วเนาะปูเนาะ
มันมา13บาทอัน
อืม
คืนนั้น15น่ะมันมา พวกผีเล่นไฮโลน่ะ
โอ้โห โอ้มาการพนันตีผี
มาขอเงินน่ะ
ครับ
มาขอเงินไปซื้อบักสองเศร้าเนี่ย
อืม
โอ้ครับผม อืม
ปู่เลยว่าบักสองเศร้ายังล่ะมันก็ว่า สองเศร้ากับ40ดีกีแล้วมันว่า
โอ้
ปู่นึกว่าเลขมันเสียน หวนลงทำเนียนให้1441
เออ
ปู่ก็เลยบอกกล้า
อ่า
บอกนะ
สองเศร้ากับสองสี่บ่
เออ
สองเศร้าไหม
ครับสองมันก็สองแล้วเนาะปูเนาะ
เออ
สองเศร้า
สี่ก็
เออ
อัน
อืม
มามือแรกนั่น
ครับ
มันปักหลักไห้มันบ่ล่ะ
ครับ
เน้นขึ้น3 ล้อน่ะ
อื
ครับผม
สามหลักหลักร้อยน่ะ
ม อ่า
เนี่ยปู่ มาซ่อมเบิงละทีจังซี่น่ะ
อืม
คันว่า ผีนั่นมันก็ มาขอบังขลามปูเด้ที่พักกันมาน่ะ
อืม
ขอบังขลามมันมาออก411อ่ะ ต้องโยมซื้อ311อ่ะ
อื
ครับผม
ม
อืม
มาที่นี่
อ่ะ งวดนี้เป็นไงปู
มันก็เล่นไฮโลเก่าละ
โอ้โห
มาเล่นไฮโล
มาเรียนให้โลกให้เบิ่งบ่ปู
บัดที่นี่บักเจ้ามือมันนั่นเสียหลายไปเนี่ย
โอ
ครับ
้
เสียหลายมันก็เลยมาถามปู่ จังไดมันจังสิได้กินซุ้มนี่หมดอันว่า
โอ้
มึงบ่ต้องมาถามกูดอกกูว่าเถอะ
เออ
มึงก็ เฮ็ดบัก11ไฮโลน่ะมันไปหยัง11ไฮโลว่าจังซี่
เออ
64เอี้ยวเพิ่นว่า
โอ้ อืม
เฮ็ดสิได้กินติ
64เอี้ยวเพิ่นว่า
อืม โอ้ 11ไฮโลเห็นได้มันสิเป็น11ไฮโลบ่ติ
อันนี้มันสิเป็น11ไฮโลเนี่ยมันก็บวกเบิ่งกันตัว64เอี้ยวน่ะ
โอ้
มันแม่นบ่หั่นว่า แล้วก็เลยมาปักหนึ่งน่ะหนึ่งบนหนึ่งล่างมาที่เนี่ย
เออ จังได๋ล่ะปูหนึ่งบนหนึ่งล่างนี่
หนึ่งบนก็เห็นบ่น่ะ64เอี้ยวล่ะ
เออ
หนึ่งล่างก็11น่ะ
โอ้
โอ้ 11ไฮโล
11ไฮโล
อืม
นี่ล่ะมาจังบ่ได้เรียกว่าบ่ได้กลับตัวนั้นตัวนี้นะ
เออ
ไม่ต้องกลับเลย
ไปบ่ต้องกลับเลย
เออเอาแข็งๆไปเลยบ่ต้องกลับเลย
เอาแข็งๆเลย
อืม
อย่าไปแปลงว่าหนึ่งกับอันเจ็ดมันคือกันอีกแล้วมันสิหลายโต
เออหนึ่งก็คือหนึ่งเนาะปู่เนาะ
หนึ่งก็คือหนึ่ง
อืม
นี่ละเท่านี้ละเอามันแข็งๆโลด
โอ้งวดนี้เอาแข็งๆเลยว่าซั่นครับ FC ครับผม
เอาแข็งๆโลดมันซื้อเดี๋ยวผิดแต้มเต็มแต้มเนี่ยเอามัน
อืม
โอ้บ่ต้องไปแปลงว่าให้มันเป็นเจ็ดเป็นหยังว่าติปู่
บ่ต้องแปลงไปเจ็ดเป็นหยังอ่ะ
โอ้
นี่ล่ะ64เอียวเนี่ย11ไฮโล
โอ้
โอ้บนก็64เอียว ล่างก็11ไฮโลพอดีเลยอ๋อ
อืม
นี่แหละมันค่อยแข็ง
เนี่ย
บ่ต้องไปแปลมันยาก
บ่ต้องแปลมันยาก
ตัดสองตัวกับ64 61 641คนตัว
นั่นละ
เออ
อืม
เอาจังซี่ล่ะบ่ต้องตัดหัวมา
นะ
เฮ็ดแขนรวดเออ
เด็กน้อยโตอยู่หรอกพี่น้อง
เออเลขหน่อยตัวหนึงแม่นบ่หลายไหม
น้อยโตน่ะ
เออสามตัวบนสองตัวล่าง
เฮ็ดจังได๋สิได้กินติ
เออ
เพิ่นว่าติปู่
โอ้
เฮ็ดจังได๋สิได้กินซุมนี้หมดอ่ะบ่ว่าทหารบ่ว่าพวกกันนี่
เออ
พวกขาน่ะ
เออ
มึงเฮ็ด11ไฮโลเป็นยังบ่เนี่ยล่ะ
เออให้มันออกอยู่นี่ติ
11ไฮโลเนี่ยเจ้ามือก็ว่า64เอียวเนี่ยว่า
โอ้ อืม โอ้โห
เฮ็ดจังได๋มันบวกกัน11อ่ะนั่นน่ะ
เออ11ไฮโลเฮ็ดจังไดมันสิเป็น11ไฮโลว่าติ
11ไฮโลเนี่ย
อืม
6บวก4ก็เป็น10แล้ว
ครับผม
หนึ่งหกตัวเอียวก็มาเป็นหนึ่งกันนะมันก็เป็น11คือเก่าน่ะ
เออ
น่ะ
คือตัวตรงๆมันก็เลยคือ641
เออ641
โอ้ครับผม เอาฟังชัดๆครับ FC ครับผมบัดนี้นะครับเนาะ งวดที่แล้วก็บัก 14 แล้วมันมากิน 24 บัก 24 มากิน
14 ล่ะ มันมานี่ล่ะ
สองเศร้าเลยติ
มันมาโค้งสุดท้าย มันมาขอเงินปู่บักสองเศร้าล่ะ กลับไปยังว่ามื้อหนึ่งมี 24 ชั่วโมงยังว่าอยู่
โอ้โห โอ้ บัดกลับไปอะ
บัดกลับไปน่ะ
เออ
มื้อหนึ่งมันมี 24 ชั่วโมงมาตอบปู่น่ะ
เออ เขาเป๊ะๆ ปานนั้น
เขาเป๊ะๆ นั่นน่ะ
โอ้
ยังมา
งวดนี้มันมาลักษณะเก่าอีก
มาลักษณะเก่าน่ะ
ถ้าส่วนหมู่มาเล่นไฮโลอีกเลย
คุ้มทางนี้คุ้มผีไฮโลอ่ะ
โอ้ ป่านี่ที่ปู่
ป่าเนี่ย
โอ้
ตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่า มันเป็นโป่ง
ครับ
มันเป็นโป่ง บ้านโป่งเขาเอิ้นว่าเป็นโป่ง เป็นโป่ง เป็นนี่ ช้างมันมากินโป่งอยู่เนี่ย
ครับ
โอ้
ปู่มาปีแรกกันช้างยืนสองตัวเฮี้ยงกัน วิหงวาบวาบเนี่ย
โอ้โห
ปล่อยให้ปัญหาอะไรมันก็แค่ออกแต่ 26 62 29 ของปีกายน่ะ นั่นแหละ
เอา เฮ็ดจังใดมันสิเป็น 11 ไฮโลว่าซั่นครับพี่ผม มีหยังว่าซั่น 641 ว่าซั่น แคนๆ ครับพี่ผม หนึ่งล่างหนึ่งบนว่าซั่น
สิสนุกอยู่ดอก เพราะว่ามันออกวันศุกร์มันบ่
ครับ
เพิ่งสนุก ผู้ถูกหลายก็สนุก ผู้ถูกน้อยก็ว่าคืนทุนนั่นแหละ
ว่ามีแต่ความสุขว่าติ
มีความสุขเด้อ
สุขมานับด้วยเป็นดีครับผม
รัฐบาลก็แจกคนมีความสุขเนี่ยมันหลัง มันขามันแกงกันแล้ว
หลังฟ้ามืดก็ต้องมีสว่างเนาะปู่เนาะ
นั่น
ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม
จังซั่นละ บนนี่ล่ะ
ปังปังทุกท่านครับ
ช้างมาตามมาเนี่ย
แล้วเขาก็มาพอดี
ช้างมาตามมา
ปังทุกท่านครับผม
หยุดกัน